นะครับ
ครับ
นะครับ
เขาถามว่าเราสามารถเปรียบเทียบชิ้นงานกันได้ไหมครับ ผมจำไม่ได้ว่าผมเปลี่ยนตรงไหนไปบ้างอ๋ออารมณ์ประมาณว่าวันนี้ทำแบบนี้ไว้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็ลูกพี่ก็บอกให้แก้
ให้แก้
แก้ไข
แก้ไปแก้มาแก้มาแก้ไป
อ่า
ลูกพี่บอกว่าสรุปแล้วเอาแบบแรกดีกว่า
อ่า
แล้วแบบแรกเป็นไงอะคันนี้
ใช่เราก็ต้องมาเช็คความแตกต่าง
ครับ
เดี๋ยวแล้วมันต่างกันยังไงก็ไม่รู้นะคันนี้นะ
ระหว่างชิ้นงาน ใช่ครับก็คือ
หรือเป็นอีกกรณีหนึ่งก็คือแบบว่ายังไงอ่ะ คืออาจจะมี engineer ที่ดีไซน์ก่อนหน้าเราดีไซน์ชิ้นนี้ไว้แล้ว
ใช่ เรามาทำต่อ
แล้วพอเรามาทำอีกคนนึงมาทำต่ออีกคนที่สองมาทำต่อแล้วเราเป็นคนที่สามบางทีเราก็ไม่รู้ว่า
อ๋อมันต่างกันยังไง
มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับนั่นเอง
เออ
ก็เราสามารถเข้าไปเช็คง่ายๆเลยตรงนี้ครับเข้ามาที่
ครับ
evaluate แล้วก็ compare ครับ
ครับ อืม
ตัวนี้เราก็เลือกชิ้นงานตัวแรกก่อนสมมุติผมเลือกเป็น spacer hub ครับตัวแรก
ครับผม
แล้วก็หาชิ้นที่เราจะมาเปรียบเทียบครับ
ก็คือ อีกหนึ่งไฟล์ที่เราจะมาเทียบกัน
ใช่
อ๋อ
คือตัวนี้
นี้ new ปึ๊บ
แล้วก็ตรงนี้ครับมันจะมี geometry เราติ๊ก
ครับผม
alignment ก็คือเราต้องการ
อ๋อก็คือว่าเราอยากจะดูอะไรดูฟีเจอร์หรือจะดู
alignment ครับ
geometry นะครับก็แล้วแต่เราเลือก
ใช่ครับอันนี้ผมกดรันเลย
เพียงเท่านี้เราก็จะรู้แล้ว
ครับแล้วก็ตรงนี้มันจะมีตรงนี้ครับ
ครับผม
compare ตรงนี้เราสามารถเลือกดูความแตกต่างแต่ละจุดได้
อ๋อนี่เขาจะบ่ง
อืม
บอกตามสี
ครับ
นะครับว่าสีนี้ต่างกันสีนี้คือหายไปสีนี้คือถูกย้าย
นี่ครับ ใช่ ใช่ครับมันจะขึ้นตามเนี่ยครับตรงนี้ material to add มันจะขึ้นตามชื่อนี้เลยครับ
แล้วก็มี common common ก็คือที่มันทับกันอยู่
ใช่ ใช่ครับ
นี่ไงเราก็รู้แล้วว่าอ๋อมันโดนขยับออกไปอย่างนี้นี่เองนะครับ
ใช่ ใช่ครับ
อืม
เราจะได้ทำงานต่อได้เนาะไม่ไปดีไซน์ทับของเดิมเขาอีกทีหนึ่ง
ง่ายๆเลย ใช่ ใช่ ครับ
นะครับก็คือการ compare นั่นเอง
ใช่
ครับไหนขอดูที่เข้าคำสั่งอีกทีนะครับว่ามันอยู่ตรงไหน
ที่เขาคำสั่งใช่ไหมครับ
เดี๋ยวเพื่อเพื่อนๆดูไม่ทัน
ตรงนี้เลยครับคำว่า evaluate แล้วก็มันจะมีคำว่า
หน่อย evaluate
compare document
ครับ
ตรงนี้เอง
ง่ายมากแค่กดอย่างเดียวเองไม่ต้องทำอะไรเลย
ครับ ใช่ครับ
นะครับกดแล้วเลือก option อย่างเดียว นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะเอามาเผื่อได้เอาไปใช้ประยุกต์ทางการ
ครับ